ปั่นสามล้อตั้งแต่อายุ17แล้วครับ ตอนนี้75ครับ เมื่อก่อนมันไม่มีท่องเที่ยวครับ มีกับ พวกแม่ค้าคนซื้อกับข้าวกลับบ้าน มันเที่ยวแล้วก็3 บาท ตอนนี้มันก็นักท่องเที่ยวก็เหลือน้อยลง ทุกวันเนี่ยอยู่ตลาดนั่ง 4-5 คัน บางทีลูกค้าก็ไม่มี ถ้าไกด์โทรมาว่าต้องการรถกี่คัน ไปรับที่ไหน เวลากี่โมงรอฟังโทรศัพท์อย่างเดียว
ก็ปั่นสามล้อทุกวันทุกวันนะครับ30-40 ปีแล้วครับปั่นไว้บริการคนห้อง แล้วเมื่อมีทัวร์มีอย่างก็ ช่วยเหลือเพื่อนด้วยไปส่วนมากจะไปเที่ยวตาม กาด หรือวัด ที่สำคัญสำคัญวัดใหญ่ๆ
วิธีการดำเนินงานของโรงแรมนะครับ เราก็จะเชื่อมโยงกับชุมชนนะครับ แล้วก็เน้นหลักของความยั่งยืน เวลาเราทำกิจกรรมหรือคิดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะนึกถึงการมีส่วนร่วมของชุมชนก่อนเลย เช่น ยกตัวอย่างสามล้อของเราเนี่ยฮะจะสังเกตว่าอาชีพสามล้อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนี้เราจะทำยังไงให้เขาเนี่ยครับสามารถมี การสืบสานอาชีพที่เขาทำอยู่เนี่ยต่อไปได้ ในอดีตเนี่ยเคยเป็นหนึ่งในกิมมิคของเมืองเชียงใหม่นะครับทำให้สิ่งเหล่านี้ยังดำรงอยู่นะแล้วก็เป็นหนึ่งใน activity ที่นิยม แขกของเราสามารถเห็นพื้นที่รอบๆของเมืองเชียงใหม่ได้นะครับ
ทามารีนอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ ศิลปกรรมทางเหนือไว้อย่างเข้มข้นเลยค่ะ มีน้อยโรงแรมมากที่จะอนุรักษ์ศิลปะทางเหนือนะคะ รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ได้เป็นตัวแทนทางวัฒนธรรมของเชียงใหม่เนาะค่ะ รวมถึงได้ร่วมงานกับทามารีนก็ยิ่งรู้สึกภูมิใจเข้าไปอีกเนาะค่ะ
เราจะต้องมีความ ลึกซึ้ง มีความอินในเรื่องของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของอาณาจักรล้านนาของเรา เพื่อเราจะได้นำส่วนนี้เนี่ยไปถ่ายทอดให้กับนักท่องเที่ยว
ตอนเช้าเราก็นั่งสามล้อถีบกับคุณลุงนะคะ เราจะไปตลาดประตูเชียงใหม่ก่อนค่ะ
ผ่านพระสิงห์แล้วเข้าในซอย แล้วไปลงที่ตลาด
เราไปหา ซื้อของถวายพระเนาะค่ะ
ถ้าพาไปไหนต่อคะพี่ต้าร้านไหนเด็ด
เดี๋ยวเราไปดูวิถีชีวิตดั้งเดิมเนาะค่ะ
ค่ะ
อยู่ด้านหลังตลาดค่ะ
เจ้าไปเลยค่ะ
ซอยลับ
ซอยเรา
สักครึ่งชั่วโมง นั่งสามล้อต่อ ไปลงที่วัดเจ็ดลิน ไปแอวหลังวัดไปแอวธาตุกาวนวิหารก็ไปพระเนาะเขาก็นั่งอยู่หันรอ
เราถึงวัดเจริญเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมค่ะ จัดอาหารแล้วก็พับดอกบัวไปถวายพระกันค่ะ
คนไทยก็นักเหมือนกันใจบริการแล้วก็ ฝรั่ง
เขาที่จะว่า good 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 ว่าอย่าง good good แล้ว good เขาก็ good ว่า very good เชียงใหม่ good good ว่าอย่าง
ที่ได้เห็นในวันนี้นะคะที่ได้สัมผัสเลยก็คือมันเป็นสิ่งที่ ประทับใจมากเป็นศิลปะวัฒนธรรมเป็นไลฟ์สไตล์ของคนพื้นเมืองผู้คนเชียงใหม่เนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเป็นเรื่อง ของกินต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ชอบคนเชียงใหม่มากใจดีมากเนี่ยค่ะ คือเป็นการท่องเที่ยวที่วิถีชีวิตจริงๆตั้งแต่นั่งรถสามล้อแล้วแล้วก็ไปตลาดแล้วก็ได้เห็นของกินของใช้ได้ไปวัดระหว่างทางก็ได้เห็นอะไรมากมายประทับใจมากชอบมากเลยค่ะก็ในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวแล้วมีโอกาสได้มาท่องเที่ยวในวันนี้ได้ทำกิจกรรมในวันนี้นะคะคิดว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วในการที่ได้บอกต่อเพื่อนๆครอบครัวคนรอบข้างที่อยากมา ว่าเชียงใหม่อ่ะมันมีวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามสมควรมาเที่ยวค่ะแนะนำเลยค่ะ
ในฐานะมัคคุเทศก์นะคะสามารถนำเสนอวัฒนธรรมนะคะรวมถึงนำเสนอ งานฝีมือต่างๆของชุมชนได้ค่ะโดยเอาตัวเราเนี่ยสวมใส่ผ้าที่ผลิตจากชุมชนของเราค่ะเพื่อให้ นักท่องเที่ยวเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นมากครับ ถ้ามีทัวร์นี่ดี
ลุงเขาก็มีรายได้ เพิ่มมา จากที่รายได้ที่กาดมาก็มาได้ที่นักเที่ยวดีครับถ้ามีนักท่องเที่ยวนั่งนี่ก็ต้องดีใจมันเหนื่อยมันยัง ดีใจ
การร่วมงานกับแทมมารีนค่ะก็สามารถยกระดับความเป็นมัคคุเทศก์ได้เยอะเลยค่ะแทมมารีนหล่อหลอมให้เห็นถึงคุณค่าของการรักษาวัฒนธรรมทางเหนือค่ะ
แขกของเราเนี่ยมักจะเปรียบเทียบและเปรียบเปรยว่า Tamarind Village คือล้านนา Representative เมื่อลูกค้ามาพักที่โรงแรม Tamarind Village นะครับ ลูกค้าจะรู้สึกว่าเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมล้านนา นี่เราจึงมีความภาคภูมิใจมากที่เราจะสืบสานสิ่งเหล่านี้ต่อไป หลาย ๆ อย่างที่มันเลือนหายไปนะครับ อาจจะปรากฏที่โรงแรมของเราก็ได้ เช่น เครื่องใช้ไม้สอย แม้กระทั่งว่าอาหารล้านนาหลายชนิดนะครับ ก็สามารถมารับประทานได้ที่โรงแรมแทมมารินวิลเลจของเราเหมือนกันนะครับ และหวังว่าผู้ที่มาเยือนแขกของเราลูกค้าของเรานะครับ จะเป็นผู้ที่สืบสานและอนุรักษ์มรดกเหล่านี้ต่อไปครับ
ภูมิใจครับที่ได้ปั่นสามล้อได้บริการนักท่องเที่ยว ดีใจครับดีใจ ก็ดีครับถ้ามีนักท่องเที่ยวนั่งนี้ก็ต้องดีใจมาเหนื่อยมาอย่างครับ มันก็คงจะปั่นไปจนว่าจะหมดแรง <laughs> ปั่นไปอะครับ